ใช่เดี๋ยวบอกขอไปแล้วเด้อ อันนี้ก็ทอดยากอยู่กันเด้ เนี่ยมันร้านค้าน้อยๆเนาะ
ไม่ต้องมองหรอกไม่ต้องมองเอาเลย นะครับเอาวนมาอีกเหลือข้าว เอาเขาจะได้คัดภาพเลย แล้วเด็กน้อยอ่ะ หมดย่างเด็กหมดย่าง
มาเด้อมาเด้อ หมดยัง
นะครับสำหรับโครงการ ครัวปันอิ่มข้าวไข่เจียว สิบห้า บาทนะครับที่อบต.กบินทร์ได้จัดทำโครงการขึ้น โดยไม่ได้ใช้งบประมาณจากราชการแต่อย่างใดนะครับ โครงการนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะช่วยเหลือ พี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากโควิด สิบเก้า นะครับว่างงาน ตกงานหรือถูกเลิกจ้าง นะครับหรือโรงงานปิดตัวลง รวมถึง ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้เด็กต่างๆนะครับที่รับผลกระทบในเขต พื้นที่ตำบลกบินทร์แล้วก็บุคคลทั่วไปนะครับ ที่จะได้รับนะครับประทาน อาหารที่ดีมีถูกหลักโภชนาการ แล้วก็มีราคาถูกนะครับกว่าท้องตลาด เพื่อให้ พี่น้องประชาชนได้ลดรายจ่าย มีเงินเก็บในชีวิตประจำวันได้มากขึ้นเพื่อสำหรับเอาไปใช้ ในความจำเป็นด้านอื่นๆนะครับในภาวะโควิดอย่างนี้เนี่ยเราคาดว่าสถานการณ์ยังมียัง อีกยาวนานนะครับกว่าจะคลี่คลายลง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้เรา เราจึง เริ่มต้นตั้งแต่วันที่สองสิงหานะครับแล้วก็จะไปให้ สิ้นสุดโครงการประมาณปีใหม่นะครับก็คือสามสิบเอ็ดธันวาคมหกสี่ แล้วก็จะพิจารณาดูว่า หากสถานการณ์ยังไม่ ไม่จบนะครับ ยืดเยื้อเราก็จะขยายเวลาดำเนินการออกไป นะครับตอนนี้นะครับร้านของเราเนี่ย ได้ กำหนดวัตถุประสงค์แล้วก็มีเป้าหมายว่า ทำให้เกิดการจ้างงานให้กับพี่น้องประชาชนที่ว่างงาน อย่างน้อยสองรายนะครับตอนนี้เราก็จ้างแม่ครัวหนึ่งราย เด็กส่งของที่ สามารถ ส่งอาหารไปถึงถึงบ้านด้วยคือระบบ Delivery นะครับอยู่ที่บ้านก็สามารถสั่ง สั่งข้าวไข่เจียวเราได้นะครับเป็นการลดการเดินทางของพี่น้องประชาชนในภาวะแพร่ระบาดไม่ให้มีการสัมผัสกัน ครับตอนนี้ก็คือ เราเปิด ให้ผู้ที่มีส่วนร่วมในโครงการก็คือผู้ที่มีศรัทธานะครับอยากช่วยเหลือพี่น้องประชาชน มาสมทบกับเรา นะครับท่านสมทบสิบห้าบาทก็ได้หนึ่งจานนะครับ สมทบสองจานสามจาน สิ่งเหล่านี้นะถ้าที่เป็นยอดเพิ่มขึ้นเนี่ย หากมีพี่น้องท่านใดนะเป็นผู้สูงอายุ นะผู้พิการผู้ป่วยผู้ที่ต้องต้องถูกกักตัว นะครับมีความยากลำบากในการดำรงชีวิตสามารถรับประทานได้ฟรี นะครับโดยร้านเราจะบริการให้ถึงถึงบ้านนะครับ